ดูข่าวดังและข่าวสวัสดิการแห่งรัฐต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ
สตางค์เช็คข่าววันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ครับ มีคุณผู้ชมแชร์สตางค์มาในไลน์นะ แบบว่าเป็นลิงก์เลย บอกว่าน้องสตางค์ตอนนี้ทางธนาคารออมสินมีการแจกเงิน ห้าร้อย บาท เป็นของขวัญปีใหม่ ใครจะได้บ้างมาดูกันนะครับ คือตอนนี้มันมี Facebook Page ปลอมนะครับของธนาคารออมสินบอกว่าตอนนี้ปีใหม่นี้ออมสินให้ ห้าร้อย บาท เป็นของขวัญปีใหม่โครงการวินัยดีมีเงิน โดยจะให้เงิน ห้าร้อย บาทกับลูกค้าหรือว่าคนที่มีบัญชีออมสินนะครับ ซึ่งโครงการนี้ไม่มีอยู่จริงนะครับ เป็นข่าวปลอม ธนาคารออมสินไม่มีโครงการนี้แต่อย่างใด เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมอย่าแชร์ต่อนะครับ อันนี้เป็นข่าวปลอม ไม่ใช่ของขวัญปีใหม่จากทางธนาคารออมสินครับ หากคุณผู้ชมท่านใดอยากติดตามเกี่ยวกับการเงินหรือว่าสินเชื่อธนาคารออมสินก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวสตางค์จะไปตามข่าวให้ หรือว่าได้ข่าวว่าจะมีการแจกเงินอะไรต่างๆนานาแล้วตัวเองไม่เชื่อเนี่ย คอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวจะไปตามข่าวมาให้ละกัน อยากดูข่าวจริงอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ สตางค์จะส่งข่าวจริงให้คุณถึงหน้าจอ YouTube และคนที่กดกระดิ่งก่อนใครจะได้รับข่าวโดยตรงจากช่องสตางค์มีเดีย อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ส่งข่าวให้ฟรีไม่คิดเงินครับ
ไลฟ์สดโทรถามตอบคำถามเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐจะย้ายไปอยู่ในวันอาทิตย์ ตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ เวลาเจอกันยังเจอเหมือนเดิมตั้งแต่ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งครับ และเบอร์โทรศัพท์ก็ยังเบอร์เดิมด้วย อย่าลืมโทรมานะครับ